ในป่าที่มืดมิดว่าน่ากลัว แต่ที่ผ่านมากลับน่ากลัวยิ่งกว่า จากความโลภ ความไม่เชื่อใจ หรือความอันตรายที่เข้ามาในรูปแบบคุณยายใจดี ทั้งสองล้วนไม่อยากเจอยิ่งกว่า พวกเขาวิ่งสลับหยุดพัก จนฟ้าเริ่มรุ่งสาง สายตาเริ่มมองอะไรเห็นมากขึ้น ถึงได้เจอกับไร่กว้างใหญ่ คาดว่าจะเป็นของชาวนาในละแวกนี้
ยายแก นั่นใช่เด็กหรือไม่
ว่าอย่างไรนะ ข้าไม่เห็นมีเด็กออกจากป่ามานานแล้ว ลูกเรากลับมาแล้วใช่หรือเปล่าตาเฒ่า
ไม่ใช่หรอกยายแก เป็นเด็กสองคน ผู้หญิงกับผู้ชาย
จะใช่หรือไม่ก็ควรไปดูให้แน่ใจเสียก่อนสิตาเฒ่า ชาวนาสามีภรรยาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปดูเด็กน้อยที่นั่งอยู่บนโขดหิน แม้จะหวาดระแวงจากบาดแผลครั้งก่อน แต่ฮันเซลก็ไม่ได้หลบ เพียงแต่ขยับตัวบังน้องชายไว้
พวกเจ้ามาจากที่ใด ในป่ามันอันตรายนะ เข้าไปทำไม
ข้าถูกพ่อนำมาทิ้งในป่ากับน้องชาย เพิ่งออกจากป่ามาได้ค่ะ
เกรเทลฉงนใจ สะกิดถามพี่สาวว่าทำไมนางถึงโกหก มันไม่ถูกต้อง ฮันเซลกระซิบตอบ บางครั้งการโกหกเพื่อปกป้องก็ไม่ได้แย่ ชาวนามองพวกเขากระซิบกระซาบกันจนจบ ก่อนจะชวนไปพักที่บ้านอย่างเห็นใจ พวกเจ้าหิวหรือไม่ เข้ามาในบ้านพวกข้าก่อนเถอะ พวกข้าไม่ทำอะไรพวกเจ้าหรอก สถานการณ์คุ้นเคยเหมือนเคยเกิดขึ้น ความหวาดระแวงเริ่มเกิด แต่ด้วยความหิวโหย เด็กน้อยทั้งสองจึงรีบตามเข้าไป อย่างน้อยพวกเขาก็มีทรัพย์สมบัติให้ต่อรองถ้าเกิดเหตุร้ายจริงๆ
เหตุใดพ่อพวกเจ้าถึงใจดำ ทิ้งลูกได้ลงคอ
ท่านพ่อกลัวพวกข้าจะแย่งตำแหน่งพระราชาน่ะ
ฮะ พวกเจ้าเป็นลูกของพระราชา
ตกใจอะไรตาเฒ่า ไม่จริงหรอกเด็กน้อย ไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูก และคิดร้ายกับลูกหรอก เชื่อข้าเถิด
จะลูกชาวไร่ชาวนาหรือขุนนาง ทุกคนก็ต่างรักลูกตัวเองกันทั้งนั้น ถ้ามีจิตสำนึก เฮ้อ พวกเจ้าทำให้ข้านึกถึงลูกๆของข้าจริงๆ หากมีชีวิตอยู่ พวกนางก็คงตัวประมาณพวกเจ้านี่ละ
งั้นพวกเจ้ามาเป็นลูกข้าไหมล่ะ ข้าจะดูแลพวกเจ้าดังลูกแท้ๆ อย่างทะนุถนอมแน่นอน รู้ทั้งรู้ว่าอาจโดนหลอก แต่ทั้งคู่ก็ตัดสินใจลองเชื่ออีกครั้ง อย่างน้อยก็มีคนที่บอกว่าจะรักพวกเขาอย่างสุดหัวใจ ให้พวกเขาพิจารณา